อาจารย์คะ พื้นที่ตรงนี้อาจารย์ลองเล่าความเป็นมาที่เราจะปลูกป่าร่วมกันกับกับเราอะค่ะ กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอะค่ะ
ครับ พื้นที่ตรงนี้จริงๆวิไลประกาศจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า โดยบนพื้นที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ เดิมตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ทุ่งทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ตอนสมัยเมื่อปีสองสามสมัยที่พี่มาเรียนที่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำแปลงเป็นแปลงหญ้าคองโก
อ่าค่ะ
สำหรับการเลี้ยงวัวนมที่เรา มี สายของสายพันธุ์วัวนมจากต่างประเทศเนี่ยเรา
ค่ะ
ได้รับเงินคงกู้เอ่อเงินกู้ดินหมากมามาใช้นะครับ
อ๋อค่ะ
หลังจากที่ท่านผอ.สุทัศน์หงส์ประภัสที่ท่านริเริ่มไว้ ที่แปลงนี้ตั้งแต่ปีสองสามก็รกร้าง นะครับก็มา
ก็ให้ขึ้นเองโดยธรรมชาติ
ขึ้นเองโดยธรรมชาติแล้วก็ไม่มีการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
มา บำรุงปรับปรุงนะครับ มายุคผมก็เห็นว่าพื้นที่นี้ตรงนี้เราไม่ได้ใช้ประโยชน์ประกอบกับ เราเห็นว่า ไม้ที่ปลูกตั้งแต่สมัยเรียนเมื่อปีสองสามนะถ้านับตอนนี้ก็สามสิบกว่าปี
โอ้ค่ะ
มีมูลค่ามากนะครับไม่ว่าจะเป็นมะฮอกกานีตะเคียนที่เราปลูกไว้
ค่ะ อันนี้ที่เดิมเคยปลูกไว้โน่นเลยว่าไม่ได้เข้ามาดูแลปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปเลยไหมอาจารย์
คือพื้นที่แปลงที่ที่ยกตัวอย่างในในเรื่องของมะฮอกกานีก็คือการปลูกสองข้าง
อ่าค่ะ อ๋อ
สองข้างทาง
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่เคย ที่คิดจะเอามาทำ ปลูกป่าถาวรเป็นพื้นที่เป็นร้อยไร่ตาม โครงการก็มีความโชคดีนะครับวิไลก็ถือว่าโชคดีมากที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นะครับที่ให้ความสำคัญแล้วก็มามองเห็นตรงกันในเรื่องของการปลูกป่า พันไม้ของเราต้นนี้นะครับที่แรกผมนึกว่าเป็นยางนา
ค่ะ สวยมากค่ะ
นะครับแต่ไม่ใช่
อืม
เป็นไม้เนื้อหอมจริงๆวัดก็เคยเคยมาขอนะครับว่าจะไปทำประตูโบสถ์นะครับ เรามองว่าถ้าเราปลูกวันนี้นะครับประโยชน์มีหลายทางมาก ไม่ว่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้ของนักเรียนนักเรียนนักศึกษาที่เรียนอยู่ปัจจุบัน เป็นแหล่งของชุมชนนะครับที่มาเก็บ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนะครับหรือว่าเป็นไม้หรือว่าเป็น พวกผักเลี้ยงพวกที่เนี่ยบุกอย่างนี้เขาจะกินได้
ษตรและเทคโนโลยีชุมพร ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายผลิตการภาคใต้ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
อ่าไม่ได้ยินใช่ไหมคะเมื่อกี้ อ่า งานชิงรางวัลด้วยนะคะเอา
ไม่รู้ครับ โอเคครับ ฝนตกอยู่ช่วงนี้ ครับ
ได้ร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรนะครับจัดกิจกรรมรักษาสิ่งแวดล้อมโดยการปลูกป่า นะครับสร้างสภาพอากาศให้ ของจังหวัดชุมพรให้ดีขึ้น
นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษา
อำเภอทุ่งตะโก ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคใต้ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ
เพิ่มปริมาณปอด ในโครงการปลูกป่าหนึ่งคนหนึ่งต้น ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย วันนี้ในนามของครูและบุคลากรทางการศึกษา ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการซึ่งทราบว่าท่านมีภารกิจมากมาย แต่ท่านให้ความสำคัญในเรื่องของการปลูกป่า ท่านมาด้วยตนเอง
ท่านโชตินรินทร์เกิดสมประธานในพิธีครับ นายอำเภอทุ่งตะโกนะครับท่านยงยุทธจิตสำรวย นะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ว่าที่ร้อยตรีดรนิพนธ์ภูรักษ์นะครับ หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านสื่อมวลชน ท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ น้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ กับผมนายภราดรธรรมประพัฒน์นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคใต้แห่งประเทศไทยหรือมีตัวย่อว่ากฟผ.นะครับก็มีภารกิจหลักๆก็คือในการผลิตจัดหาและก็ส่ง พลังงานไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่งต่อให้กับผู้ใช้ไฟนะครับแล้วก็ มีภารกิจถ้าเป็นภาพใหญ่ๆเลยก็คือเป็น ผู้ดูแลความมั่นคงของระบบไฟฟ้า ของประเทศนะครับเพื่อความสุขของคนไทย นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นปณิธานของการไฟฟ้าผลิตเองนะครับเราไม่ได้มีหน้าที่ผลิตไฟฟ้าอย่างเดียวเราจะต้อง มีส่วนร่วมในการดูแลสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นปณิธานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ
ปลูกแล้วนะคะ เรียกว่าของราชครูและชุมชนนะคะ มีคุณ
อืม